โควิดรอบนี้ระบาดหนักดูแลตัวเองยังไงไปฟังกันครับ สวัสดีครับมาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปให้ความรู้แต่วันนี้ความรู้ไม่ได้เกี่ยวกับการทำฟันล่าสุด นะครับก็เราจะเห็นผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยค่อนข้างสูงพี่หมอก็เลย ได้อ่านข้อมูลนะครับดีๆก็เลยมาแบ่งปันนะครับล่าสุดหาข้อมูลจาก CDC นะครับก็คือกรมควบคุมโรคของต่างประเทศ Center of Disease Control and Prevention พบว่านะครับเขาก็มาแนะนำว่าเราคงต้องอยู่กับโควิดอีกนานแล้วก็ จะทำยังไงเราถึงจะสวมแมสได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเราอยู่กับโควิดเนี่ยต่อให้เรามีวัคซีนมาแล้วณวันนี้นะครับสิ่งที่ยังต้องเจออยู่ก็คือว่าเรายังต้องสวมแมสอยู่อีกอย่างน้อยๆก็คือกว่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยก็คงต้องฉีดเลย 50-60% ของคนในประเทศไปแล้ว 70-80% เงี้ยหมายความว่า ต้องรอจนถึงปลายปีเราคงต้องอยู่กับแมสแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ2อันนี้เป็น keyword ที่สำคัญมาก ที่จะทำให้เราห่างไกลเลี่ยงการกินข้าวกับเพื่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลี่ยงงานสังสรรค์การปาร์ตี้อะไรอย่างนี้คือควรจะเลี่ยงอยู่แล้วนะครับช่วงนี้หนักๆก็ ขออยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าถ้าเลี่ยงได้นะครับที่จะอยู่กับผู้คนนะครับก็ระมัดระวังแล้วก็ประพฤติปฏิบัติเหมือนกับคนที่เราต้องพบเจอเนี่ยเขาเป็นก็ทำให้เราห่างไกลโรคโควิดเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นนะครับหรือว่า ผู้ที่เสียชีวิตก็สูงขึ้นแสดงให้เห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยพยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้วมันเริ่มจะเกิดภาวะโอเวอร์โหลดแล้วอันนี้คือจะน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากคือเรานะครับอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในการบริการหรือการดูแลของรัฐบาลไทยแต่ไม่เป็นไรครับสิ่งที่เราต้องดูแลเนี่ยคือสุขภาพเรา ด้วยตัวเราเองนะครับไม่ต้องเชื่อใครก็ได้เชื่อตัวเราเองนี่แหละ งั้นย้ำนะครับหลีกเลี่ยงสถานที่เสี่ยง แออัดผู้คนนี่คือเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับไม่ไปห้างอะไรอย่างนี้บางคนบอกซื้อของจากที่บ้านมาเพื่อนมาที่บ้านคนสองคนได้ไหมก็อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวเองอย่างที่สุดนะครับหลีกเลี่ยงจากการพบเจอผู้คนนี่คือเรื่องที่ดีที่สุด2คือล้างมือบ่อยๆนี่คือ keyword สำคัญมากนะครับอันที่3ก็คือใส่แมสทีนี้วันนี้จะมา พูดให้ฟังว่า ในการใส่แมสนะครับไปอ่านมาจากกรมควบคุมโรคเนี่ยการใส่แมสเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราจะใส่กันยังไงนี่อันนี้มีแมสให้ดูหลายอย่างเนาะไม่ได้เอาแมสผ้ามาเดี๋ยวนะครับ อันนี้พี่หมอเพิ่งได้แมสอันใหม่มาเป็นอันนี้นะครับแมส LG ตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศ ในตัวนี่ นะครับไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าใส่แล้วก็ นึกว่าจะหนักที่ไหนได้เบาตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันดีขนาดนี้เราใส่ทำคนไข้ได้ไหมแต่มันยังไม่มีรายงานการวิจัยว่าอันนี้ใส่แล้ว มันป้องกันเชื้อโรคได้มากน้อยแค่ไหนคิดว่าคงป้องกันได้แหละแต่ว่าเวลาเราหายใจออกเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราอยู่ต้องอยู่กับคนไข้ไงพี่หมอเป็นหมอฟันเนาะต้องอยู่กับคนไข้แล้ว ลมมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ก็เท่าที่ใช้ก็ดีเดี๋ยววันหลังมารีวิวให้ดูว่าใช้จริงเป็นยังไงบ้างใส่แล้วก็เวลาใส่ไปเดินห้างจะเป็นจุดสนใจหน่อยเนาะเนี่ย มันใหญ่ใหญ่มากเลยนะมันดูแปลกๆนะครับ ข้าเป็นพ่อของเจ้าไม่ใช่ดาร์ธเวเดอร์นะครับก็ใส่แล้วเสียงมันจะอยู่ในเนี้ยพูดลำบากนะครับแต่ใส่แล้วก็เบากว่าที่คิดตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับ วันนี้เรามาคุยอุตส่าห์อ่านจาก CDC มาให้ฟังนะครับเขาบอกว่าไหนจะใส่แมสแล้วสิ่งที่เราต้องดูก็คือแมสเนี่ยต้องพอดีกับหน้าเราเล็กไปก็ไม่ดีนะแล้วก็ เอาด้านที่เงาๆเนี่ยอยู่ด้านนอก นะครับ keyword ของการใส่แมสคือเอาด้านกันน้ำเนี่ยอยู่ด้านนอกแล้วก็ ซีลรอบปากไม่ให้ ถ้าใส่กันเสร็จปุ๊บแล้วละอองน้ำตรงนี้มีใช่ไหมละอองน้ำไหลออกมาอย่างนี้คือแย่เลยหรือเราหายใจออกไปได้ก็ยังอันตรายอยู่เพราะฉะนั้น keyword ของการใส่แมสคือ fit ให้ดีใส่แล้วแนบสนิทให้ดีแล้วก็ป้องกันน้ำนะครับ ใส่ไอตัวป้องกันน้ำอยู่ด้านนอกเนาะคำว่าฟิตเนี่ยก็เลือกพอดีแล้วก็เวลาเราใส่ ก็ เอาด้านที่เป็นลวดเนี่ยต้องกดจมูกนี่คือสำคัญมาก เมื่อเราหายใจเรารู้สึกว่า ต้องแนบกว่านี้เนาะ เนี่ยตรงนี้มันจะขยับตามแรงหายใจเลยแต่ตรงนี้อาจจะยังนั่นอยู่นะครับเขาก็แนะนำว่าเราอาจจะใช้ตัวที่เขานิยมกันอ่ะก็คือตัวสามมิติเขาเรียกอะไรนะตัว mask fitter ครับที่ใส่เข้าไปครอบให้มันแนบแน่นแล้วยางซ้ำอีกทีก็ได้นะครับให้มันฟิตขึ้นหรือบางคนก็จะเอาเทปกาวมาแปะตรงนี้ก็ได้ นะครับหรือบางคนจะไขว้แบบนี้ก็ได้ทำยังไง ให้หน้ากับละหน้าของเรากับแมสเนี่ยมันฟิตกันมากที่สุดบางคนก็ไขว้อย่างนี้ก็สามารถทำได้เพื่อให้ตรงนี้มันแนบสนิทมากที่สุดนะครับแล้วก็เอาเทปมาปิด สำคัญตรงที่มันเวลาเราหายใจออกต้องไม่มีลมออกไปอันนี้คือถูกต้องนะครับจะไขว้แม้จะมัดแล้วแต่เลยเอาที่เราสะดวกนะครับ N95 กับ แมส พบว่า N95 นี่สามารถดูแลความแนบสนิทของหน้าเรากับ การป้องกันอะไรเงี้ยค่อนข้างดีกว่านะครับแต่ราคาจะยังสูงนิดนึงนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้แล้วก็หลายคนที่ใช้อันนี้ ช่วงนี้ดีอย่างคือมันไม่ค่อยแพงแล้วนะครับก็ ใช้เปลี่ยนทุกวันนะครับแล้วก็ ใช้ mask fitter ช่วยนะครับเขาบอกแนะนำแบบนี้เวลาเรา test ก็อาจจะเอามือเป่าปุ๊บดูว่ามันขยับไหมแล้วก็มีลมรั่วหรือเปล่านี่คือ test การใส่ ทีนี้หลายคนบอกว่า ใส่อันนี้เสร็จใส่ N95 ด้วยได้ไหมหรือว่าใส่อันนี้2ชั้นช่วยไหมจริงๆไม่ได้ช่วยเพราะ keyword ของมันอย่างที่พี่หมอบอกให้ฟังก็คือว่า ต้องกันน้ำกันละอองและอีกอันคือ fit fit คือแนบสนิทถ้าเราใส่2ชั้นหูเรา มันหลวมปุ๊บไอ้นี่มัน คลายตัวมันไม่ฟิตแล้วมันไม่แนบกับหน้าแล้วอันนั้นคือไม่ดีไม่ได้นะครับก็จะเห็นรูปบุคลากรทางการแพทย์เดี๋ยวน้องวุฒิตับใส่ให้เนาะที่เขาใส่พวกป้องกันอย่างเงี้ยบางทีเขาใส่ N95 เนี่ยคือหน้ามันจะเป็นรอยแมสเลยอะเพราะต้องไม่มีอะไรเข้าไปได้เลยหายใจเหนื่อยมากนะครับช่วงนี้ก็อาจจะลำบากกันนิดนึงแต่ว่าก็ป้องกันให้ดีสุดสำหรับคนที่จะใส่แมส2ชั้นนะครับก็ CDC ก็แนะนำว่า ถ้าเป็นแมสใส่2ชั้นเนี่ยแนะนำใช้แมสอันนี้นะครับแมสผ่าตัดเนี่ยใส่เสร็จปุ๊บให้มันแนบสนิทแล้วก็ใช้แมสผ้าทับอีกชั้นหนึ่งก็พอแต่ว่าไม่จำเป็นต้องจะใช้ N95 ร่วมกับอันนี้หรืออันนี้2ชั้นแมสผ่าตัด2ชั้นก็ไม่ work เพราะว่า keyword ของมันคือ fitting คือมันแนบสนิทต้อง seal ให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังว่าอย่าไปเอา N95 ใส่กันมันพอไม่แนบก็ไม่ได้ช่วยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะฝากไว้ว่าแมสนะครับไหนๆใช้แล้วก็ใช้ให้ค่อนข้างถูกต้องแล้วก็ดีแค่นั้นเองนะครับสุดท้ายนะครับอยากจะฝากว่าถ้าเราใส่แมสแล้วก็ควรใส่ให้ถูกต้อง keyword สำคัญมันคือ fitting คือเราเลือกแมสที่เหมาะสมนะครับ ฟิต2คือสวมใส่ด้านกันน้ำอยู่ด้านนอกนี่คือสำคัญมากสำหรับการใส่แมสเพื่อป้องกันโควิดเพราะอย่างที่เล่าให้ฟังว่าถ้าเราเลือกแมสอย่างเหมาะสมเราก็ป้องกันได้ค่อนข้างดีนะครับ ล้างมือ social distance แล้วก็ใส่แมสจะเป็น keyword ที่ทำให้เรารอดนะครับขอแสดงความเสียใจถึงผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดด้วยนะครับจริงๆเราควรจะได้รับการ ดูแลที่ดีกว่านี้แต่ไม่เป็นไรเราควรจะดูแลตัวเองได้ ด้วยเช่นกันนะครับหมั่นระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างดีนะครับคลิปนี้อาจจะหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ถือว่ามาย้ำกันเพราะเรายังต้องอยู่กับโควิดอีกนานก็ ล่าเดี๋ยวคลิปใหม่จะเอาอันนี้มารีวิวให้ดูแล้วกันว่าอันนี้พี่หมอใส่ทำไม ใส่ไว้กันฝุ่นเดี๋ยวปีหน้ามีฝุ่นมาอีก <laughs> อยู่ประเทศไทยนะสู้ๆก็ฝากไว้ว่า สิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าเราก็คงไม่อยากเป็นผู้ที่เป็นคนแพร่เชื้อให้กับเพื่อนๆเพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นอย่างเพื่อนพี่หมอเองอยู่กับคนติดโควิดเลยนะ ไม่เป็นเพราะว่าใส่แมสแมสสำคัญมากอยากมาย้ำตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ให้ถูกด้วยนะครับฝากคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจพี่หมอแล้วก็ถามได้เลยนะครับอันไหนจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ